<laughs> ว้าว ฉันจะไปไหนเนี่ย นั่นขนมสายไหมเหรอ และช็อกโกแลตด้วย บางทีฉันอาจจะใช้ปากงับไว้ได้นะ เออ นี่ challenge เหรอ ถ้าเอาให้ชัดๆก็ challenge ร้อยชั้น เจ๋ง ค้อนชนะกรรไกร จูลี่ ทั้งชามนี่ของฉันเหรอ ต้องเริ่มที่สีแดง สีโปรดของฉัน อืม อร่อยจัง ขอเอาไปวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่จะทำให้มันสนุกขึ้นอีก เห็นรูพวกนี้หรือเปล่า เยี่ยม ดูเหมือนไฟจราจรเลย มันบอกให้ไป อืม และของฉันล่ะ ถามจริง สามอันเนี่ยนะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะนะ ฉันชอบสีฟ้าเสมอ ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับคิ้วเธออะ สีแดงมั่ง เอ้ย ฉันก็เป็นเหมือนกันเหรอ เหลืออีกแค่อันเดียว หวังว่าจะอร่อยนะ โอ้ไม่ ฉันหมายถึงดูดีนี่ แค่อย่าส่องกระจกก็พอนะ เงาอะไรอ่ะ เอาล่ะ เธอเปิดก่อนสิจูลี่ ว้าว ฉันก็อยากได้บ้างเหมือนกันน่ะ มันสวยจริงๆเลยว่าไหม ตื่นเต้นจัง แต่นี่ไม่ใช่สำหรับฉันหรอก ดีนะเธอจะได้กิน เธอนั่งตรงนี้โอเคนะ มาตัดเค้กกัน ไม่ต้องห่วง จะตัดให้ชิ้นใหญ่ๆเลย ดูเค้กแสนน่ากินนี่สิ อยากกินไหม เฮ้ย ขอเช็คให้ก่อนนะว่าไม่มีพิษ อืม ฉันจะไม่ขอเสียเวลาอีกต่อไปแล้ว อืม เค้กนี่เยี่ยมจริงๆ สาบานเลยว่ากินได้ทั้งชิ้นแน่ งั้นเหรอ โอ้ มันอร่อยจริงๆอ่ะ เธอเปิดของตัวเองมั่งสิ และ ว้าว มันใหญ่สุดๆเลย อย่างกับไม่มีที่สิ้นสุด ฉันไม่คิดว่ามีนะ จริงๆก็สนุกดีนะ นี่ถึงเมฆหรือยังอ่ะ ว้าว มันคือหอคอยเค้กไม่มีที่สิ้นสุด ฉันมองไม่เห็นเธอแล้ว หนึ่งชั้นก็หนึ่งก้าว ฉันว่าใส่แว่นกันแดดดีกว่า เจอแล้ว เอ้ยเขายังชั่ว ฮะ น่าอายแฮะ มือฉันชาไปหมดแล้ว จะเป็นไรไหมเนี่ย โถเอ้ย แคลร์ เธอกลายเป็นจุดเล็กๆไปแล้ว คงทำได้แค่รอสินะ มีอะไรน่าดูไหมนะ นั่นแคลร์จริงๆเหรอ ก้าวที่ยิ่งใหญ่ของคนรักเค้ก เหลือเชื่อ เพื่อนซีฉันไปถึงอวกาศแล้ว แต่เธอจะลงมายังไงอะ ใช่ ฉันเห็นเธอนะ มันต้องไปอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์แน่เลย เปิดเลยไหม แทนแทน มันดูเหมือนโอริโอของมดเลยนะ แต่พวกมันก็น่ารักดีอะไงเพื่อน พอดีคำเลยนะ เห็นไหม งั้นหมายความว่าของฉันต้องเป็นอันใหญ่แน่เลย วู้ฮู้ เข้าไปเลย ฉันชอบนมอุ่นๆ อีกหนึ่งนาทีเจอกัน โอ้ มันหมุนแล้ว อดใจรอดื่มไม่ไหวแล้ว ฉันกำลังจะกินนะ จูลี่ yes โอ้ คุกกี้ยักษ์ของฉันอยู่ไหนอะ ไม่ต้องมองฉันเลย ฉันเกลียด challenge นี้ ฉันด้วย นมของฉันใกล้เสร็จแล้ว อดใจรอดื่มไม่ไหวแล้ว และก็พร้อมดื่มแล้ว โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่เมนูพิเศษสำหรับหลานรักของยาย กินให้อร่อยนะ จริงเหรอคะ เพื่อรอยยิ้มของหลานไงล่ะ นี่มันเยี่ยมไปเลย ไม่อยากเชื่อเลย จูลี่ เย่ฉันก่อนนะ ช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น ช็อกโกแลตเล็กจิ๋วอีกหนึ่งชิ้น โอเค ใช่ ก็ช็อกโกแลตนั่นแหละ เสร็จแล้ว เปิดเลย ว้าว ทั้งหมดมันไปอยู่ตรงนั้นนี่เอง ไปกองอยู่ในจานของแคลร์ ใช่ แล้วไม่ดีตรงไหนล่ะ ฉันเริ่มเลยดีกว่า แต่ขอเปลี่ยนอะไรสักหน่อย เธอก็ชอบใช่ไหมล่ะ ได้เวลาจุ่มช็อกโกแลตแล้ว และอะไรจะดีไปกว่ามัชเมลโล่นุ่มๆอีกล่ะ อ่าฮะ เอาแล้วนะ ช็อกโกแลตเนื้อข้นสุดๆ มันข้นมาก กินแล้วนะ อืม เต็มปากเต็มคำเลย แล้วเธออยากลองมั้งไหมนี่ต้องอร่อยแน่ๆ น้ำตาลเต็มพิกัดมาแล้วจ้า ดูน่าทึ่งไปเลยใช่ไหมล่ะ อืม อุ๊บ เฮ้ย สำหรับฉันก็ไม่มีปัญหาเลย อืม ทำไมถึงไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะ กล้วยกับช็อกโกแลต คู่นี้เข้ากัน โอ้ น้ำลายสอแล้ว อืม อร่อยสุดๆ โอ้ แน่ใจนะว่าเป็นความคิดที่ดีอะ เปรี้ยวหวานก็เข้ากันดีนี่ ดูน่ากินดีนะ โอ้ อร่อยอยู่นะ ฉันกินกล้วยดีกว่า และต่อไป หัวหอม มันต้องอร่อยแน่ๆ ยังไงก็ต้องเคลือบช็อกโกแลตอยู่แล้ว ดูพวกมันสิ อืม อือ รสชาติมันแปลกหน่อยๆนะ ไม่สิ แปลกมากเลยล่ะ แล้วถ้าลองกินกับไก่ล่ะ มันจะเป็นทั้งหวานแล้วก็ทั้งเผ็ด กล้าท้าให้ฉันชิมไหม อืม ก็ไม่เลวเลยนะ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเห็นด้วยนะ เธอแน่ใจเหรอ ไม่ อย่า เจ้าเครื่องนี่มันคุมไม่อยู่แล้ว เครื่องซักผ้าจะซักช็อกโกแลตออกไหมอ่ะ ขอฉันจิ้มสักหน่อยนะ ชาเลนจ์นี้ทำให้คุณหิวหรือเปล่า เราไม่โทษคุณหรอก ทำไมไม่ลองเล่นชาเลนจ์กับเพื่อนๆดูล่ะ คุณดูคลิปพวกนี้แล้วหรือยัง กดติดตามช่องของเราคุณจะได้ไม่พลาด